น่าสงสัยมากว่า ขยะอิเล็กทรอนิกส์หรือขยะพิษทั้งหลายจากประเทศเหล่านี้เนี่ยสามารถนำเข้ามาทิ้งในประเทศไทย โดยผ่านรูปแบบของคอมพิวเตอร์ second hand หรือคอมพิวเตอร์ข้างนอก กรอบนอกดีเคสดีเคสใหม่ แต่ข้างในอะไหล่เนี่ยเป็นอะไหล่ที่ใช้แล้วอย่างนี้เป็นต้น นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นขยะพิษที่จะก่อปัญหาต่อประเทศเราอย่างมหาศาล ถ้าประเทศไทยเรารู้เท่าทันนะครับ ประชาชนรู้เท่าทัน อย่างสิงคโปร์นี่นะ ถ้าเรารู้เท่าทันเมื่อไหร่เนี่ยเราตอบโต้กลับไปเขาไม่เคยกลัวเลยนะพลเอกสนธิ ประธานกมชบอกเขาเป็นอย่างนี้เขาก็โต้กลับ ประเทศที่มีพื้นที่แค่ 600 ตารางกว่ากิโลเมตร ประชากร 3 ล้านกว่าคนเอง กับประเทศไทย 64 ล้าน แต่ปรากฏว่าตอนนี้เราเหมือนกับเราก็จะกลายเป็นเมืองขึ้นทางเศรษฐกิจไปแล้ว
ครับครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากจะเน้นตรงนี้ว่า ถ้ารัฐบาลไหนก็ตามนะครับ มีสายตายาวไกลเน้นที่การศึกษาและสุขภาพ
อ๋อครับครับ
เน้นตรงนี้เลยครับ แล้วประเทศไทยจะดีเองฮะ
ครับก็โดยสรุปคุณหมอก็ยังมองว่าทิศทางที่จะพัฒนาประเทศได้เนี่ยยังต้องให้ความสำคัญที่การศึกษาเอานะครับ ทีนี้อยากจะรับฟังความเห็นจาก ผู้ที่เข้าร่วมประชุมสัมมนากันวันนี้ด้านล่างครับเป็นคำถามหรือข้ออภิปรายนะครับในประเด็นที่พวกเราได้พูดคุยกันอยู่ในขณะนี้นะครับซึ่งมันอาจจะกว้างไปบ้างนะครับแต่ประเด็นใดที่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเสนอทิศทางในการพัฒนาประเทศของเราหลังปี 2007 นะครับเป็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองเรื่องสังคมเรื่องการศึกษานะครับอยากจะเรียนเชิญพวกเราได้มีส่วนร่วมในการแสดงความเห็นครับ เชิญครับ ขอไมโครโฟนที่ไมโครโฟนเลยครับ ช่วยแนะนำตัวสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับ ขณะนี้มีการถ่ายทอดสดไปทั่วโลกนะฮะต้องแนะนำตัวทั้งหมดจะได้ออกหมายได้ถูกต้องนะฮะ
ครับกลับเรียน <coughs> ท่านวิทยากรครับ กับผมนายเสด็จเขียวแดง ประธานชุมชนโคราชคฤหาสน์ทองครับ ครับได้มีโอกาสมาร่วมประชุมในเรื่องเกี่ยวกับการบ้านการเมืองก็ใครขอรับความกรุณาแล้วก็ขอแสดงความคิดเห็นดังนี้นะครับ ครับจากการประชุมหลายครั้งครั้งที่แล้วเมื่อวันที่ 23 ที่รัฐสภาผมก็ได้มีโอกาสไปร่วมประชุม ปรากฏว่าเขาใช้หัวข้อว่าการมีส่วนร่วมภาคประชาชนผมถามว่าประชาชนที่มานี้มีใครบ้าง ปรากฏว่าไม่มีจากชนบทไปแม้แต่คนเดียวซึ่งเป็นโครงร่างที่ผิดพลาดนะครับอย่างเช่นสสรที่เลือกเข้าไปนะครับ ผมมาตรวจสอบรายชื่อนะครับปรากฏว่ามีอยู่ในกรุงเทพ 70% นะครับใน100นะครับแล้วก็ถ้าดู สมัชชานะครับ มีในกรุงเทพ508 572เพราะฉะนั้นที่บอกว่า ให้ประชาชนส่วน ผิดตั้งแต่เริ่มแรกแล้วนะครับผมก็บอกว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลง คนมีส่วนร่วมนั้น การ ให้ออกความคิดเห็น จะมีแต่ พฤตินัยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าทางระบบราชการก็ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ ในปัจจุบันนี้ผมว่าการที่จะร่างรัฐธรรมนูญนั้น ทาง เราสีดำหรือสีขาวก็ได้แต่ขอให้ รัฐธรรมนูญจะออกมาอย่างไรก็จะดีทั้งนั้นนะครับ ก็เลยอยากจะเรียนว่าในสำนึกของคนเรานะครับ จิตใต้สำนึกมีถึง11ส่วน ใต้สำนึกมีตั้ง นะครับเพราะฉะนั้นจะ จิตใต้ ร่วมในการแก้ไขปัญหาของประเทศนะครับ เรียนหนังสือนะครับก็คงทราบนะครับ ว่าเราได้มาเรียนเพราะว่า จากประชาชนทั้งประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรียน มีความรู้มาช่วยสังเกตดูปัจจุบันนะครับ ผมเลย มีแต่ว่าออกมาแล้วทำอย่างไร ถึงจะได้รวยเช่นเดียว สภา นะครับผู้ที่มีอุดมคติดีๆมันเปลี่ยนหมด ข้อเท็จจริงที่เคยประสบมานะครับ แต่มาเสนอในตอนนี้นะครับก็อยากจะให้ จบแล้วเราจะช่วยสังคมอย่างไรให้ครอบครัว สังคม ความสุข ที่แท้จริงนะครับมีการเอื้ออาทร ถึงจะไปรอดไม่ใช่ว่าเรามา อยู่อย่างไรก็ช่างหัวมันนะคิดก็เลยขอ ศึกษานะครับ ในการ เพื่อสังคมนะครับ สูงมากนะครับ เขาต้องเดินทางมา แล้วก็มาร่วม ปรากฏ มีอำนาจหน้าที่หรืองบประมาณให้เขาแม้แต่ ในการอบรมทุกครั้ง นะครับ ผมถึงคิดว่า เพราะทุกคนที่เป็นประชาชนมีเบี้ยเลี้ยง ไม่มีค่ายานพาหนะไม่มีค่าทำไมเขาไม่ได้เลยนะครับแต่คนที่เป็นวิทยากรหรือผู้จัด นะครับไม่ว่าค่าเครื่องบิน
หมายถึง ที่เกี่ยวกับเรื่องรัฐธรรมนูญใช่ไหมฮะ
ทุกครั้งครับ ครับผมทุกครั้งเลยครับ
แต่ผม นี่เพราะนั่งอยู่นี่อาจจะไม่ได้ครับ
ไม่มีครับ ครับผม ผมก็เลยอยากจะให้กำหนดไว้ในแบบแผนว่า ส่วน จะได้มีส่วนร่วมอย่างแท้จริง ประการ การที่เข้ามาร่วมแล้วนะครับ เก่งที่มาช่วยชาติ เมื่อออกมาช่วยชาติการ ก็มีเยอะนะครับอย่างหลายท่านที่มอง ผู้ที่จะมาช่วยชาตินะครับกลายเป็นคนเดียว เป็นคนเลวที่ในหลายคนมองนะครับอันนี้ กันนี้ ประการที่สำคัญที่สุดคือ เมื่อประชาชนเข้มแข็งนะครับ ทุกคนจะมองเห็นว่ารัฐบาลกลัวนะครับ อย่างเช่น รัฐบาลบอกว่า ครับที่ราษฎรมีสิทธิ์ที่จะไปตรวจสอบรัฐบาล ที่ชุดที่ 40 บอกว่าดีที่สุดนะครับมันเป็นเพียงภาพ เป็นจริงเลย ราษฎรไม่เคยตรวจสอบรัฐบาลได้แม้แต่เรื่องเดียวนะครับ รัฐบาลที่เข้าไปเป็นผู้นำนะครับ ทรัพย์สิน ทุกคนได้รู้แล้วก็ราษฎรมีองค์การ อำนาจมีหน้าที่มีแนวทางที่จะไปรู้ ผู้ที่เข้ามาทำงานถ้าหากว่ามีการ corrupt ให้เงินนั้น 50% นะครับ ถูกต้องด้วยผมว่าแค่นี้ครับรับรองว่ารัฐบาล ที่ดีแล้วก็ไม่ต้องมีรัฐธรรมนูญหลายฉบับที่แก้ไปแก้มาอย่างแน่นอนครับผมขอแสดงความคิดเห็นแค่นี้ครับขอบคุณครับ
อภิปรายเพิ่มเติมไหมครับ ท่าน ข้างหลังก่อนครับคุณกฤษดังครับพี่
ผู้ดำเนินการที่เคารพ thaksin และกำลังจะเกลียด เข้าทุกวันครับเริ่มเกลียดเข้าทุกวัน สถานการณ์บ้านเมืองเพื่อร่วมแสดงความคิดเห็น มีรัฐบาลชน thaksin เป็นกำ แล้วก็โกงบ้านโกง ต้องละเหตุออกไป เป็นรัฐบาล ของชนชั้น ปไตย